สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับ ก็วันนี้นะครับ พามาทำความสะอาดนะครับ คอกนกนะครับ ก็คือโซนด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ อันนี้เป็นบุญรอดนะครับ อันนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์นานแล้วนานมากเลยนะครับ สมัยที่ผมอันนี้ได้ถ้วยรางวัลหนึ่งนะครับจำได้ไม่ศรีสะเกษหรือที่ไหนนี่แหละนะครับ ตั้งแต่สมัยรุ่นผมเล่นนกใหม่ๆเลยนะครับ นะครับบุญรอดนะครับ ก็ตัวที่สองนะครับก็เป็น เอ่อ เจ เค นะครับ เจ เค บวกนะครับ เป็น เจ เค บวก นะครับ ก็เป็นสายในบ้านผมนะครับ มาเกิดที่นี่ก็ผมตั้งขึ้นมาให้เป็นชื่อในระดับนี้นะครับ ตัวที่สองก็เหมือนกันครับ เป็น เจ เค บวกหนึ่งนะครับ เป็น เจ เค บวกหนึ่งแล้วก็ เจ เค บวกลบนะครับนะก็มีตาม step ตามลักษณะมันเล่นต่างๆกันนะครับ มันมันเล่นไม่เหมือนกันนะครับนะตัวข้อที่สามก็คือนะครับ เป็นเป็นเป็นชื่อของนกที่ผมนำเข้ามานะครับ ก็ขอไม่เอ่ยนามแล้วกันนะครับนะก็ ราคาก็พอสมควรนะครับ แต่ละข้อนี้ นะครับก็คือซื้อมาเมื่อก่อนนี่แพงมากนะครับ ทุกวันนี้เขาทำได้เยอะแล้วนะครับนะก็ ยินดีทุกคนที่ทำเป็นนะครับ ก็ มีเรื่องสอบถามอะไรก็ผมก็บอกทุกอย่างนะครับ เรื่องไหนที่รู้ผมก็บอกนะครับนะเรื่องไหนที่ไม่รู้ก็ศึกษาช่วยกันแลกเปลี่ยนกันนะครับ ผมอาจจะไม่รู้เรื่องนี้นะครับ คุณก็รู้เรื่องนั้นนะครับ ไม่รู้เรื่องนั้น ผมก็รู้เรื่องนี้นะครับ เราก็มาแบ่งกันนะครับ แลกเปลี่ยนความรู้ นะครับ ด้วยกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนะถ้าเรามีความรู้โดยที่เราไม่แบ่งคนอื่นนะครับ มันก็ไม่มีค่าอะไรเลยนะครับนะก็ช่องทางของผมก็เหมือนกัน นะผมจะบอกทุกอย่างนะครับ ผมไม่กักนะครับนะอยู่ที่คุณคุณจะขายได้หรือขายไม่ได้นะครับ ก็อยู่ที่คุณนะครับ ของผมก็ผมไม่ได้เป็นอาชีพมืออาชีพแบบ ขายนกอย่างเดียวที่ไหนนะครับ อันนี้เป็นแค่ พื้นๆนะครับ ของผมก็คือพื้นๆในที่นี้ก็คือผมไม่ได้เอาอันนี้เป็นหลัก นะครับ ผมก็เสริมไปเรื่อยๆนะครับ เดือนหนึ่งผมได้สองตัวสามตัว ผมก็อยู่ได้ นะครับ เพราะว่าหนึ่งคือใจผมรักอยู่ด้วยนะครับ ในการเลี้ยงนกนะครับ จะเยอะแค่ไหนผมไม่ได้ซีเรียสว่าจะระบายให้ออกให้หมดที่ไหนนะครับ ผมก็ให้อยู่นะครับ ขึ้นชานขึ้นกรงก็เยอะเหมือนกันครับ แต่ผมไม่ได้รีบว่าขึ้นปั๊บรีบขายออกขึ้นปั๊บรีบขายออกนะครับนะของผมก็คือทำไปเรื่อยๆนะครับนะทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยๆครับผมผมชอบเลี้ยงอยู่แล้วนะครับ ถ้าใจไม่รักเลี้ยงนกเขาแขกไม่ได้เป็นร้อยๆตัวนะนกเขาแขกกินเยอะนะ นะครับ เฉพาะกรงรวมนะครับเป็นร้อยๆแล้วคู่อีกมันไม่ใช่น้อยๆนะครับนะดังนั้นก็ ลองคิดดูนะครับถ้าไหวก็เลี้ยงได้นะครับ คนก็เลี้ยงได้มันมันหลายคนก็อยากมาดูที่บ้านผมนะแต่คือผมจะบอกอย่างนี้นะครับ เวลา ผมทำงานมันก็ออกมาไม่ได้นะครับเพราะอยากเห็นใจนะครับ บางทีเสาร์อาทิตย์ผมก็ต้องมีภาระ มีอะไรที่ต้องรับผิดชอบนะครับโดยที่ผมจะทำ ตรงนี้ให้เสร็จ วันเสาร์อาทิตย์ผมก็มีภาระผมก็ไปต่อนะครับ นะ ทั้งสารพัดหลายอย่างทุกวันนี้นะครับทั้งวัวควายทั้ง โอ้ ทั้งนกทั้งวัวทั้งควายทั้งทีมงานนะครับแล้วก็ทั้งเรียนต่ออีกนะครับ นะเรียนต่ออีกก็พอสมควรนะไม่รู้ว่าแยกยังไงนะครับแต่ว่าวิดีโอแต่ละตัวก็จะให้ดูทีละตัวทีละตัวนะครับค่อนข้างจะ ขายมั่วไม่ได้หรอกนะครับไม่ว่าเราจะมีตัวนี้ให้เขาตัวนั้นไม่ได้หรอกนะครับมันมันมันยากนะครับมันพูดประวัติยาก นะครับต่อให้เรามีนกถ้าเราไม่ดูตัวนก มันก็จะบอกเขาไม่ได้นะว่านกตัวไหนเบอร์ไหน ครับแล้วก็มีเคสหนึ่งที่ผม ไม่ได้ใส่ห่วงขาให้เขานะครับก็อยากให้ให้รู้ไว้ว่าเป็นนกบ้านผมเอง นะครับเพราะว่าบางครั้งบางตอนนะครับมันไม่มีห่วงขาจริงๆหรือมันไม่ทันนะครับ มันมีหลายตัวนะครับอยู่ในนี้แล้วก็อยู่ในกรงอยู่ในชานก็ไม่มีห่วงขา นะครับบางที่เขาใส่สายรัดเองนะครับนะเราต้องเชื่อมั่นกัน นะครับ นะเราต้องเชื่อมั่นกันนะครับนะผมก็ไม่ได้ไปมันไม่เป็นไปไม่ได้หรอกที่ผมจะไปหานกป่ามาให้อันนี้ไม่ไม่ได้พูดใครนะไม่ได้เขาไม่ได้เอ่ยถึงผมแต่ผมความรู้สึกผมคิดอย่างนั้นนะครับว่าผมไม่ได้เอานกป่าหรือไปจับนกที่อื่นมาให้นะครับโดยที่ไม่มีกำไรห่วงขาคนอื่นเขาจะคิดอย่างนั้น นะครับนะแต่ ในใจผมไม่ใช่นะครับให้เราสบายใจได้ว่าเป็นนกบ้านผมแต่เอาไปจากผมแล้วมันจะเก่งหรือไม่เก่งอันนั้นเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับนะ เป็นอีกอย่างหนึ่ง นะครับนะก็ขี้โม้เยอะแล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวให้อาหารนกก่อนแล้วกันนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์สอบถามกันมาได้นะครับ นะเรื่องขี้โม้นี่ ยกนิ้วให้ผมเลย อ๋อผมรู้แล้วมันได้กลิ่นอะไรเหม็นๆนะครับงูงูนะครับมันเข้ามาตะข่ายมันติดตะข่าย เคยมีงูสิงเข้ามาตัวใหญ่มากนะครับมันจะกัดนกนี่แหละ ง่ายๆนะครับดูแลง่ายๆของผมส่วนนี้ นี่ครับ อย่างเช่นคอกนี้ นะครับ เดี๋ยวได้ให้ดูนะครับบางทีผมยังไม่ได้ใส่ห่วงขามันหลายคอกนะครับบางทีผมยังไม่ได้จับนี่ครับลูกนก นะครับ ลูกโทนนะครับตัวเดียวตัวนี้นะครับก็เป็น แม่ เจ เค เอ้ย เจ เจ บวกบวกหนึ่งนะครับเป็นตัวนี้ นะครับนี่นะครับอันนี้ผมไม่ได้ใส่ห่วงขายังไม่ได้ใส่เลย นะครับเพราะว่ามันมันหลายคู่นะครับเราต้องเข้าใจด้วยบางทีมันลงรังแล้วมันใส่ไม่ได้เราต้องไม่ต้องบังคับ นะครับไม่ต้องบังคับมันนะครับดังนั้นก็อยากให้เข้าใจว่านกจากบ้านผมจริงนะครับแต่เขามีประวัติตัวนี้พ่อแม่เขาแล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะแยกไว้ ครับนะว่าเป็นลูกโทนแต่ผมก็จดไว้อยู่ว่าเป็นลูกโทนก็อยู่เป็นส่วนในคอกในคอกของเขา นะครับนะก็อยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับเรื่องนี้ นะครับรับรองได้นกบ้านผมแต่จะเก่งหรือไม่เก่งอันนั้นเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับนะนี่ครับผมนก สวยงามไม่มีตำหนิ ไม่มีตำหนินะครับลูกโทนตัวนี้สวยงามมากนะครับเดี๋ยวเราปล่อยเข้าไป นี่ครับ ตัวนี้เป็น ตัวแพงเหมือนกันนะครับอีกคู่หนึ่ง นะครับตัวแพงเหมือนกันอีกคู่หนึ่ง ตอนนี้อากาศลมนะครับฝนฟ้ากำลังมาลมแรงแล้ว โอเคนะครับประตูประตูลมมันพัดนะครับก็คือกระเบื้องปิดไว้โอ้โหฝุ่นเยอะมากนะครับ ครับโอเคครับอันนี้ก็เป็นโซนนกบ้านผมนะครับเดี๋ยวผมจะถามช่องให้ดูเรื่อยๆนะครับก็ทุกท่านชอบแบบไหนก็ติดต่อมานะครับเบอร์โทรผมเหมือนเดิมนะครับศูนย์ หก ห้า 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 หก เจ็ด ห้า เก้า ศูนย์ ก็ติดต่อมาถามผมก่อนครับผมชื่ออะไรนะครับไม่ใช่ว่าเหมือนเคสแต่ก่อนนะครับโทรมาแล้วก็ ไม่มีชื่อไม่มีอะไรก็โอนตังให้กันเลยมันก็ค่อนข้างจะง่ายเกินไปนะครับถามว่าอยากได้ไหมผมอยากได้อยู่แล้วครับเงินนะครับไม่มีใครไม่อยากได้นะครับแต่ก็อยากให้มันถูกนะครับโดยที่เราไม่ต้องเจอมิจฉาชีพบ้างนะครับแต่ผมมีมิจฉาชีพโทรหา <laughs> ครับมีมีมีเพราะว่าผมเป็นคนชอบทิ้งเบอร์โทรไว้ใน YouTube นะครับไม่รู้ว่าอ่าเขาโทรมานะครับแต่ผมไม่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 หลงไม่หลงเชื่อนะครับดังนั้นก็ฝากทุกคนด้วยนะครับบางทีกดเบอร์ผิดนะครับ กดไปโดนหนึ่งเบอร์นะครับมันก็อาจจะไปเบอร์อื่นนะครับแต่ หมายเลขบัญชีนะครับถ้าให้เบอร์เลขบัญชีผิดก็อาจจะ โอนไม่ได้นะครับแต่ถ้ามีคนสวมรอยนะครับมีรูปผมนะครับมีชื่อมีนั่นมีนี่ นะครับมันก็ค่อนข้างจะอันตรายต่อทุกคนนะครับก็ฝากไว้นะครับอยากให้มันถูกต้องตาม สบายใจทั้งสองฝ่ายนะครับเราโอนตังเราก็ให้นกนะครับไม่ต้องกลัวนะครับผมส่งถึงมือแน่นอนนะครับรับประกัน ระหว่างขนส่งตายผมคืนเงินนะครับหรือเปลี่ยนนกใหม่ก็ได้นะครับอันนี้กรณีที่มันตายระหว่างขนส่งนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับโอเคนะครับก็ฝาก ไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปนะครับเกี่ยวกับนกบ้านผมนะครับมีอะไรคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะ พิมพ์ให้เดี๋ยวผมจะทำไปให้หรือผมจะให้ดูเรื่อยๆนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ